แสงตะวันยามเช้า ที่เรียกว่ากรุงเทพมหานคร ท่าน้ำศิริราช ท่าน้ำพันนก ท่าน้ำวังหลัง มีเรือใหญ่ขนทรายเสียงสนั่น เช้านี้ อากาศเย็นสบาย 22 องศา ลมเย็นสบาย ท้องฟ้าสดชื่นแจ่มใสตั้งแต่เช้า ย้อนแสงนิดนึง เรือขนทราย เรือลากจูง สะพานพระปิ่นเกล้า สะพานพระราม 8 อากาศเย็นสดชื่น เช้า ฝั่งทางนู้นเป็นท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์ สนามหลวงวัดพระแก้ว พอได้ชมนะ เรือลากจูง น้ำก็ไหลเชี่ยวลงสู่แม่น้ำทะเล น้ำเจ้าพระยา ที่เห็นยอดแหลมๆโน้นเป็นวัดอรุณราชวรารามวรวิหาร ยามเช้าอากาศสดชื่น จะเดินมาไหว้พระทุกวัน เกือบทุกวัน พระพุทธเมตตา มีตาสัญลักษณ์ของพระเทพ สมเด็จพระเทพ ตึกพ่อนะ ในหลวงร.9 นวมินทร์ 84 พรรษา